Acne Away and Brightening สิวนับว่าเป็นปัญหาใหญ่ ไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นเท่านั้น สิวยังสร้างความกังวลให้กับวัยผู้ใหญ่ได้อีกด้วย ทั้งรอยแดง รอยแผลเป็นจากสิว สิวอักเสบบางจุดที่คุณยังคงเป็นอยู่ สร้างความไม่มั่นใจให้กับคุณ กว่าผิวหน้าจะกลับมาสดใส เรียบเนียนคงต้องรออีกนาน E-Max Laser เป็นการเลเซอร์ที่มีการผสมลำแสงของเครื่องเลเซอร์ถึง 2 ชนิดเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการรักษาริ้วรอยบนใบหน้า เพิ่มความกระจ่างใสทันที หลังจากที่คุณทำเลเซอร์แบบ E-Max Laser Spectra Pure Laser เป็นการเลเซอร์เพื่อช่วยให้ผิวหน้าละเอียดเรียบเนียนขึ้นอีกระดับ เห็นผลได้ดีกว่าเลเซอร์ชนิดใดๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ผ่านการรักษาด้วยการเลเซอร์แบบ Smooth Sure Laser เนื่องด้วยการทำเลเซอร์แบบ Smooth Sure Laser จะแก้ปัญหาสิวและต่อมไขมันชั้นลึก ส่วนการเลเซอร์แบบ Spectra Pure Laser จะช่วยให้คุณมีรูขุมขนที่เล็กลง ผิวหน้ามีความละเอียดเรียบเนียน เพื่อให้เกิดความสวยและสมบูรณ์แบบบนใบหน้าของคุณมากที่สุด นาโนคูล เป็นการบำบัดผิวด้วยความเย็น เพื่อผลักวิตามินบำรุงผิวเข้าสู่เซลล์ผิวชั้นลึก ผสมผสานกับการใช้เทคโนโลยีของการใช้แสง LED ทำลายเชื้อสิวที่หลงเหลือ เพื่อสร้างความสมดุลแก่ชั้นผิว เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นสิวอีกครั้งอย่างได้ผล Dead Sea Perfect Mask เป็นขั้นตอนของการมาสก์หน้า โดยสารสกัดจากต้นหลิวและแร่ธาตุจากท้องทะเลลึก ช่วยลดการอักเสบของสิว ลดการระคายเคือง และลดความมันของผิวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าของคุณ เมื่อสิวมาก ความหมองคล้ำ รอยดำจากสิวก็ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โปรแกรม Acne Away and Brightening ของปวิธ คลินิกเลเซอร์ เราช่วยคุณได้